สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพูดถึงเรื่องของ Injustice กันต่อดีกว่า นี่เป็นเซอร์ไพรส์ให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมนี่ก็คือ Injustice Year ทรี นั่นเองนะครับ หรือว่า Injustice ในภาคที่ สาม นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์นี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เราขอบอกท่านผู้ชมกันก่อนเลย Injustice ของเรานั้นลงทีเดียวครบจบปีเลยนะครับ สิบสอง part นั่นเอง ไปดูกันให้ตาแฉะเลยสำหรับ Injustice ใน Year ทรี นั่นเองนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่ได้ดู Year วันกับ Year ทู มาเนี่ย เราจะให้ท่านผู้ชมกลับไปดูก่อนนะครับ เพราะเรื่องมันต่อกัน และถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ดูมาเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะดูไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะ Injustice ของเราเนี่ยเป็นเรื่องราวพิเศษนะครับผมเป็นเรื่องราวที่แยกออกมาจากจักรวาลหลัก ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับจักรวาลปกติทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันจะออกแนวประมาณว่าหลุดโลกหลุดจากความเป็นจริงที่มันเคยเป็นมาสักเล็กน้อยนะครับ แต่ก็เอาเถอะไม่เป็นไรให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง ในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นรู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว เรามาเริ่มฟังเหตุการณ์ Injustice Year ทรี ใน part ที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวของเราในวันนี้นั้นเริ่มต้นขึ้นในลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษนั่นเอง ในตอนนี้จอห์นคอนสแตนทีนนั้นได้มายืนอยู่ที่หน้าบ้านแห่งหนึ่ง ฉันพยายามทุกอย่างแล้ว ฉันใช้ทุกอย่างที่ฉันมี ทำทุกอย่างที่จะปกป้องบ้านหลังนี้ ไม่มีนักเวทคนไหนไม่มีจอมเวทคนใดสามารถเห็นบ้านหลังนี้ได้ แต่ทว่าก็มีบางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างที่ฉันไม่ได้วางแผนเอาไว้ บางอย่างที่มันเหนือการควบคุมของแผนของฉัน แน่นอนสิ ฉันคงไม่ได้วางแผนกับการที่ว่าจะมีเอเลี่ยนขนาดใหญ่ตกลงมาจากฟ้าหรอก ไอ้พวกเอเลี่ยนหน้าโง่พวกนี้ ไอ้พวกกรีนแลนเทิร์น ไอ้พวกตำรวจอวกาศ ใช่แล้วล่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีสงครามยังไงล่ะ สงครามระหว่างซูเปอร์แมนกับกรีนแลนเทิร์น สงครามนี้นั้นได้ทำให้ผู้คนบริสุทธิ์มากมายต้องล้มตายลง ผลของสงครามนี้นั้นได้ทำลายทุกอย่างไป ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่อง หมู่บ้าน ชีวิตผู้คนต่างๆ และสองชีวิตที่ได้อยู่ที่นี่ แต่ทว่าที่แห่งนี้นั้นไม่ได้อยู่กันแค่สองคนหรอก มันยังมีอีกคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ และเธอคนนั้นก็คือโรสนั่นเอง จอห์นนั่นคุณเหรอ แม่ของฉันกับสตีเวนน่ะเขาอยู่ในครัว เขาเขาบอกว่าเขาจะไปเอามันฝรั่งมาให้ฉัน ที่รักฉันเสียใจด้วยนะ แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว เธอคนนี้คือโรสพอเทอร์นั่นเอง แต่ทว่านั่นไม่ใช่ชื่อจริง ๆของเธอหรอก ชื่อจริง ๆของเธอน่ะมันถูกสาป เธอเลยต้องเปลี่ยนชื่อ ชื่อจริง ๆของเธอนั้นก็คือโรสคอนสแตนทีนนั่นเอง เธอคนนี้คือลูกของฉัน ความจริงแล้วน่ะ ฉันไม่ได้มีส่วนในชีวิตของลูกฉันเลย แต่นั่นมันก็เป็นทางเดียวที่จะทำให้ลูกของฉันปลอดภัยได้ ถ้าศัตรูของฉันนั้นรู้ว่าลูกของฉันมีตัวตนอยู่แล้วก็ พวกมันคงฆ่าเธอตั้งแต่วินาทีแรกที่รู้แล้ว แต่ในตอนนี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้ว มีบางอย่างได้มองเห็นเธอแล้ว สิ่งที่ฉันทำไปทั้งหมดเพื่อปกป้องเธอนั้นสูญเปล่า ในตอนนี้พวกมันรู้แล้วว่าเธอมีตัวตนอยู่ บางอย่างที่มีพลังมากมายมหาศาลนั้นกำลังจ้องมองเราอยู่ มาเถอะที่รักเราไปจากที่นี่กันเถอะ เดี๋ยวฉันจะเล่นกลให้เธอดูนะ เอาดูนี่ เหรียญออกมาแล้วไง หู คุณจอเก่งจังเลยนะ คุณทำได้ยังไงน่ะอุ้ยง่ายนิดเดียวที่รัก เวทมนต์ยังไงล่ะ เหตุการณ์นั้นตัดไปที่หอคอยของด็อกเตอร์เฟดในตอนนี้ได้มีบางอย่างกำลังมาที่นี่ แต่ถ้าว่ามันจะมาได้ยังไงล่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ที่แห่งนี้นั้นอยู่นอกที่ว่างและเวลา ไม่มีใครสามารถมาที่นี่ได้ ใช่ไม่มีมาก่อนแต่ตอนนี้มันมีแล้ว พวกเราต้องเตรียมตัวเข้าไว้มันจะมาถึงแล้ว ตึ้ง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 เสียงเคาะประตูได้ดังขึ้น ในตอนนี้ด็อกเตอร์เฟตกับซานตาน่านั้นต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมา แต่ดูเหมือนว่าเมื่อซานตาน่านั้นเปิดประตูออกมาเขาก็จะพบกับจอห์นคอนสแตนทีนนั่นเอง สวัสดีซีเป็นไงบ้างนะจากนั้นคอนสแตนทีนนั้นก็ได้เข้ามาในหอคอยของด็อกเตอร์เฟตคอนสแตนทีนนั้นได้อธิบายถึงสถานการณ์ในตอนนี้ให้ฟัง ในตอนนี้มีใครบางคนรู้การมีตัวตนของลูกสาวฉันแล้ว ฉันต้องการให้เธอปลอดภัย เพราะฉะนั้นเธอต้องอยู่ที่นี่ ได้โปรดช่วยดูแลเธอด้วย การที่เราจะทำแผนของเราให้สำเร็จเนี่ย ผมต้องรู้คำตอบบางอย่างก่อน ผมรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์นั้นกำลังมองผมอยู่ที่ลิเวอร์พูล บางอย่างที่ใหญ่และน่ากลัวมากๆ ใช่ ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน ในตอนนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว บางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์เฟนนั้นก็จะรู้สึกถึงสิ่งนี้ได้ แล้วคุณคิดว่ามันเป็นอะไรกันล่ะด็อกเตอร์ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ฉันเกรงว่าจะมีบางอย่างที่มีพลังมหาศาลนั้นกำลังช่วยซูเปอร์แมนอยู่ ใครกันนะที่มีพลังมากมายขนาดนี้ คงไม่เป็นเทพก็คงเป็นสเปกเตอร์ละมั้ง ในตอนนี้ผมต้องไปหาคำตอบซาตาน่าคุณช่วยส่งผมไปหาใครบางคนได้ไหม ใครกันล่ะ คุณก็น่าจะรู้อยู่นะว่าใคร แต่คนที่แกหมายถึงเนี่ยเขาหลบซ่อนตัวตั้งแต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นนะ เจ้านั่นมันอาจจะหลบซ่อนมานานก็จริง แต่มันหลบไม่ได้ตลอดไปหรอก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยากเจอนายนะ เออ มันไม่อยากเจอหรอก แต่ฉันจำเป็นต้องเจอมันยังไงล่ะ เอาน่าซานตาน่าส่งผมไปเถอะ ผมมีวิธีที่จะจัดการกับเขาเอง ส่งผมไปแค่นั้นก็พอ แล้วก็อย่าลืมดูลูกสาวของผมให้ด้วย จากนั้นซานตาน่านั้นก็ได้ส่งคอนสแตนทีนไปในที่บางที่ และสถานที่นั้นก็คือบ้านของนักสืบที่เก่งที่สุดในโลก และสถานที่ที่จอห์นคอนสแตนทีนเดินทางมาก็คือ บ้านของนักสืบชิมนั่นเอง แกต้องการอะไรละจอห์น ซึ่งดูเหมือนว่าจอห์นนั้นก็จะเจรจาสำเร็จนะครับ จากนั้นจอห์นก็เดินทางมาที่นรกต่อเลย ในตอนนี้จอห์นนั้นได้เดินทางเข้ามาพบกับไทรกอน แกต้องการอะไร ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันแค่มีข่าวเกี่ยวกับลูกของเจ้านะเลเว่นน่ะ แล้วทำไมเจ้าต้องมาบอกข้าเรื่องนี้ด้วยล่ะ เจ้ามีเหตุผลอะไรงั้นเหรอ เออ ก็นายนั้นมีส่วนหนึ่งของวิญญาณของฉันอยู่ยังไงล่ะ คือเราก็น่าจะมายื่นหมูยื่นแมวกันได้นะ ส่วนของวิญญาณของฉันที่นายมีอยู่ กับข่าวสารที่ฉันมียังไงล่ะ เฮ้อ ข้าไม่สนใจเจ้าหรอก สิ่งเดียวที่เจ้าควรจะรู้ก็คือ ข้าน่ะคงจะสนุกไม่น้อยเลยกับการทรมานเจ้าสักพันปีอยู่ในนี้ ข้าไม่สนใจจะแลกเศษส่วนของวิญญาณของเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะมีข่าวใดๆก็ตามเกี่ยวกับลูกของข้า ข้าไม่สนใจหรอก ข้าขอเก็บวิญญาณของเจ้าไว้ดีกว่า โอเค โอเค ไม่แลกก็ไม่เป็นไร แต่ฉันว่าฉันรู้นะว่าใครเป็นคนทำอะไรกับเลเว่นน่ะ บางสิ่งบางอย่างที่มันมีพลังมากมายมหาศาลนั้น ได้เข้าจัดการกับผู้ใช้เวทมนต์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับซูเปอร์แมน และพวกเราก็คิดว่าไอ้สิ่งสิ่งนี้คงจะเป็นสิ่งที่จัดการเลเว่นแน่นอน แล้วมันคืออะไรล่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้เวลาข้าค้นหาก่อนสิ ข้าไม่เชื่อใจเจ้าหรอกไอ้มนุษย์หน้าโง่ หยุดแหย่ข้าสักที เจ้ามีอะไรเจ้าก็บอกมาเดี๋ยวนี้ อย่างแรกเลยนะ แกก็หยุดหาเรื่องฉันกันสิว่าเจ้าปีศาจ แกก็รู้ดีนี่ แกไม่สามารถทำร้ายฉันได้ในร่างปกติ โอเคโอเค งั้นฉันถามดีๆก็ได้ ทำไมแกถึงต้องมาบอกเรื่องนี้กับฉัน ก็แกบอกฉันว่าแกจะทรมานฉันเป็นพันๆปีเลยนี่ การที่ฉันมาบอกเรื่องนี้กับแก แกอาจจะให้เวลาพักกับฉันบ้างก็ได้นะ เออก็ได้ไปหาลูกสาวฉันมาให้เจอ แล้วแกจะได้เวลาพักที่แกต้องการ อย่ามากวนฉันอีกถ้าแกไม่เจอ ไปได้แล้วไอ้โง่ จากนั้นคอนสแตนทีนก็เดินทางกลับออกมาจากนรกนะครับ ในตอนนี้เหตุการณ์ตัดไปที่ Hall of Justice ดูเหมือนว่าในตอนนี้ซูเปอร์แมนซินเนสโตและฮาวจอร์แดนนั้นได้มารวมตัวกันอยู่ พวกมันเอาเพื่อนของพวกเราไปหมดเลย เหล่าพันธมิตรของแบทแมนนั้นได้ร่วมมือกันและจับพวกเขาไป ข้าไม่สามารถตามรอยพวกเขาได้ ทำไมกันล่ะ ทำไมแหวนของพวกเราถึงไม่สามารถจับอะไรได้เลย เวทมนต์ยังไงล่ะซินเนสโต ในตอนนี้ฝั่งของแบทแมนนั้นได้มีผู้ใช้เวทมนต์อยู่ด้วย จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปในเมืองก็อตแฮม ในตอนนี้แบทแมนนั้นได้มารอใครบางคนอยู่ซานตาน่าเธอแน่ใจนะว่าเขาจะมา เขาจะไปแน่นอน เออเขามาแน่ใช่ไหม คือการที่ฉันออกมาแบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากเลยนะ ถ้ามันทำให้ฉันเสียเวลาฟรีแล้วก็มันโดนดีแน่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใครโดนดีอย่างนั้นเหรอ พ่อหนุ่มใหญ่ ฉันมาถึงที่นี่แล้ว และในตอนนี้เอง จอห์นคอนสแตนทีนนั้นก็ได้เดินทางมาพบกับแบทแมน เอาล่ะ ไม่รอช้าแล้วนะปาขึ้นรถกัน ไหนรถล่ะ เอียด และในวินาทีต่อมานี่เองรถก็ได้มาถึง ในตอนนี้แบทแมนนั้นได้เดินทางไปกับจอห์นคอนสแตนทีนแล้ว อ้าวนักสืบชิมนี่นา ดูเหมือนว่าในตอนนี้สองยอดนักสืบแห่งโลกเวทมนต์และโลกแห่งความจริงนั้น จะได้มารวมตัวอยู่ด้วยกันแล้ว ในตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วเราไปกันดีกว่า และในระหว่างทางนี้เองคอนสแตนทีนกับเพื่อนของเขานั้นก็ได้รอแบทแมนกับนักสืบชิม ซึ่งแบทแมนนั้นก็โมโหนะครับผม นี่โลกกำลังจะพังนะ แกตลกอะไรมากวะ แกก็ดูพวกเราสิแบทแมนนักสืบชิมได้พูดขึ้นมา แกน่ะเป็นคนอยากเป็นสัตว์เฉยเลยอยากเป็นค้างคาว ส่วนฉันเป็นลิงก็อยากเป็นคนอยากเป็นนักสืบเฉยเลย แต่เอาเถอะในตอนนี้เราถึงที่หมายกันแล้วปะไปทำภารกิจกันต่อ ในตอนนี้ทั้งสามคนนั้นก็ได้เดินลงมา และดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้นั้น จะเป็นสถานที่ที่คอนสแตนทีนได้กักเก็บตัวของเลเว่นเอาไว้ แบทแมนคุณดูไม่ค่อยตกใจกับเรื่องนี้เลยนะ คุณรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้วงั้นเหรอ เราต้องเก็บเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เธอคนนี้นะอันตรายเกินไป ผมพาพวกคุณทั้งสองคนมาที่นี่ เพื่อต้องการจะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผมนั้น ผมต้องการให้คุณรู้ที่อยู่ของเธอ ผมรู้พวกคุณทั้งสองคนนะเก็บความลับได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นและเหตุการณ์จบลงนะมาปล่อยเธอด้วยแล้วกัน ผมไม่ได้อยากจะขังเธอไว้ที่นี่ตลอดไป เพราะฉะนั้นช่วยมาปล่อยเธอด้วยแล้วกันถ้าเกิดอะไรขึ้น เมื่อพ่อของฉันมาถึงแล้วก็ดูเหมือนว่าเรเว่นนั้นจะยังพอมีแรงอยู่ เธอยังสามารถพูดออกมาได้ โอ้ยไม่หรอกที่รักพ่อของเธอไม่มาหาเธอหรอก เขาจะมาต่อเมื่อฉันบอกให้เขามายังไงล่ะ และเธอรู้ไหมเมื่อพ่อของเธอมาเนี่ยมันคือแผนทั้งหมดของฉันเลย แต่เอาเถอะไว้ก่อนละกันในตอนนี้เราต้องไปทำอย่างอื่นต่อแล้ว ไปกันเร็วคุณนักสืบ เดี๋ยวก่อนสิ นี่นายกำลังจะทำอะไรกันแน่เนี่ยคอนสแตนทีน โอเคจะเล่าให้ฟังก็ได้ สงครามของซูเปอร์แมนนะสงครามที่เขาก่อขึ้นมา ได้พรากชีวิตของแม่ของลูกสาวของฉันไป ฉันอาจจะไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่นายรู้ไหมอะไรที่ฉันถนัดที่สุด ฉันไม่อาจย้อนอดีตได้ แต่สิ่งที่ฉันเก่งที่สุดก็คือการแก้แค้นยังไงล่ะ ฉันนี่แหละจะเป็นคนที่ทำให้มันต้องชดใช้เอง ไอ้ปีศาจพวกนั้นน่ะมันต้องชดใช้ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าเป็นพระเจ้าอะไรก็ตาม ฉันนี่แหละจะเป็นคนเตะตูดซูเปอร์แมนเอง ฉันจะเตะไข่มันให้แตกเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามได้ใน part ที่สองของ Year สามนะครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สนุกกันมากเลยใช่ไหมล่ะ ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้นั้นได้มีโลกของเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว โลกแห่งนี้นั้นจะยิ่งใหญ่เพียงใด เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามได้ใน part ที่สองนะครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกเพิ่มกันมาได้เลย วันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน